สวัสดีครับ พบกันเช่นเคย วันต้นสัปดาห์ดีๆ เจอกับผม หมอมดปลดล็อกครับ สำหรับสัปดาห์นี้สีใดจะส่งเสริมชีวิตคุณติดตามได้ตลอดสัปดาห์เช่นเคย วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรมหกค่ำเดือน สิบเอ็ด ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้เรามีวันดีๆอย่างวันลอย เสียตรงที่ว่าในวันลอยมีดิถีช่วงเวลาของดิถีทรทึกเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นจะใช้ฤกษ์ยามก็ถามผู้รู้ให้แน่ชัดก่อนนำไปใช้นะครับ ความสำคัญประจำวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้า ยังระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอครับ และยังตรงกับวันลดภัยพิบัติสากลด้วยครับ พลังงานแห่งสี สีส่งเสริมและสร้างสิ่งที่ดี ดึงดูดพลังงานดีๆ ประจำวันนี้ ตามสูตรของหมอมดปลดล็อกได้แก่ สีทอง หรือสีน้ำตาล สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองครับ สำหรับสีที่จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดี หรือสีที่จะส่งผลทำให้เราเกิดเรื่องราวไม่ดีได้ หรือเป็นสีที่ไม่มงคล ประจำวันนี้ได้แก่ สีชมพู สีเงิน หรือสีเทา และก็สีแดงครับ